เดิน นะอีกคนที่เหลือนะว้าเหวเลยนะ ว้าเหวทำอะไรไม่ถูกนะครับ จริงไหมคุณวิสุทธิ์ครับ <laughs> ว้าเหวทำอะไรไม่ถูกถ้าหากว่าไม่รักไม่ยินดีหมดสิ้นเชิงแล้วจะไปว้าเหวทำไม นะครับ เหมือนอย่างคนที่เราไม่รักจริงๆเป็นศัตรูเป็นคนที่หักลานประโยชน์เรา มีแต่จะนำความเดือดร้อนมาให้เรา เวลาจากไป จากเราไปไกลๆนะครับแหมมันโล่งอกมีแต่ความสบายใจ นะครับแต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นมันว้าเหว นะหงอยเหงา รอว่าเมื่อไรเขาจะกลับมานะครับนั่นมันอนุสัยเข้าไปแล้วล่ะคุณวิสุทธ์ครับ <laughs> นะซึมลึกมันไม่พ้นไปจากรูปเสียงกลิ่นอะไรพวกนี้หรอก นะครับ ถึงได้ละยากไงนะ อ๋อไม่ใช่นามรูปปริเฉทญาณก็ ละ ทิฏฐานุสัยได้แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าเป็นตทังคปหาน ยังไม่ถึงกับสมุจเฉทปหานนะ รู้จักเลยครับ อ๋อ ถ้าหากว่าได้นามรูปปริเฉทญาณรู้จักทิฏฐานุสัยแล้ว นะครับ ไม่งั้นก็ละไม่ได้หรอกไม่รู้จักนะ <coughs> นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงมารวมเข้าด้วยคำว่าปิยรูปสาตรูปไปเสีย นะ เพราะว่าอันนั้นเป็นอารมณ์ของอนุสัยได้ทั้งนั้นสภาวะที่น่ายินดีสภาวะที่น่ารักนะครับ จึงเป็นธรรมที่ถอนได้ยากนะครับ <coughs> แล้วก็ เวลากามราคานุสัยนอนตาม นะ ในเวทนาทั้งสอง นะเกิดโดยการเกิดร่วมกันนะครับ สถานที่ตั้งคือธรรมอันเป็นที่อาศัยของเวทนาทั้งสอง จึงถูกยินดีไปด้วย นะสุขเวทนาอุเบกขาเวทนานะครับท่านรวมเข้ามาเป็นเวทนาเดียวกันได้นะครับ ด้วยคำว่าสุข นะสุขเวทนาก็เป็นสุขโดยตรงอุเบกขาเวทนามีสภาพที่สงบไม่วุ่นวาย นะก็มีอาการที่เป็นสุขอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น นะเกิดร่วมกับราคะได้เป็นไปกับราคะได้ นะ ทีนี้มันมีธรรมบางอย่าง นะ ขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดในภูมิที่มีรูป เวทนาทั้งหลาย ที่เป็นไปตามลำพังไม่เนื่องกับรูปนั้นไม่มี นะครับ สุขเวทนาอุเบกขาเวทนาสองอย่างนี้ก็เหมือนกันที่เป็นไปก็เนื่องกับรูป รูปใดเป็นที่ ตั้งอาศัยของเวทนาทั้งสองรูปนั้นก็เป็นที่ ตั้งอาศัยของ กามราคานุสัยไปด้วยแต่ว่าโดย เป็นอารมณ์ นะครับไม่ใช่โดยเป็นธรรมเกิดร่วมกัน ครับ เป็นที่ตั้งของอนุสัยคือเป็นที่นอนตามของอนุสัยไอรูปารมณ์ที่เราเห็น ก็ทำให้เป็นอารมณ์อารมณ์เป็นที่นอนตาม อารมณ์เป็นที่นอนตาม นะครับ นะทีนี้ในเวทนาทั้งสองนะสุขเวทนาทุกอุเบกขาเวทนา นะครับเขาก็มีที่ตั้งที่อาศัยของเขา นะ ทำอะไรเป็นที่ตั้งที่อาศัยของเวทนาทั้งสองนี้จึงถูก ยินดีไปด้วย คือเป็นที่ตั้งของกามราคานุสัยไปด้วยแต่ว่า โดยความเป็นอารมณ์นะครับ นะ นอนตามโดยการกระทำให้เป็นอารมณ์นะครับ อะไรเป็นที่นอนตามของสุขเวทนา ให้เป็นที่ตั้งของสุขเวทนา ชีวิตประจำวันของเรา นะ รูปสวยๆเสียงเพราะๆอันนี้พวกนี้เห็นไหมครับอันนี้ส่วนนี้ว่าไปแล้ว นะเป็นอารมณ์ ทีนี้ที่ตั้งที่อาศัยมันมีเป็นอีกอย่างคือในตัวเราเนี่ยมันมีอยู่ นะสุขเวทนาไม่มีหรอก ไอ้ที่จะลอยอยู่ในอากาศ นะครับเขาก็มีที่ตั้งที่อาศัย นะทำมันเป็นที่ตั้งที่อาศัย นะ แล้วแต่ ในอิริยาบถทั้งหลายนั่นแหละครับ นะครับ อุเบก ในอิริยาบถใหม่นะครับที่เราเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆนั่นแหละ นะมันเกิดสุขเวทนาเห็นไหมตอนเปลี่ยนใหม่ยังไม่เปิดปวดเมื่อยนะครับ ก็แสดงว่าอิริยาบถใหม่เนี่ยเป็นที่ตั้งของสุขเวทนา เพราะฉะนั้นสัตว์จึงปรารถนาอิริยาบถใหม่ นะครับ นั่นก็คือเวลาที่ตัวเองนั่ง นานๆเกิดปวดเมื่อยขึ้นนะครับ นะ มันก็ต้องอยากเปลี่ยน นะอยากยืน อยากเดินหรือแม้อยากนอนคือจะไม่นั่งอย่างนั้นเลยล่ะ นะครับไอ้ความอยากอย่างนั้นเห็นไหมครับก็เป็นกิเลส นะ นี่แหละ อนุสัยนะครับนับเนื่องในกามราคานุสัย เพราะอิริยาบถเป็นพวกกามธรรม นะ นับเนื่องอยู่ในกามราคานุสัยนั่นแหละนะ ทีนี้มาว่าถึงปฏิฆานุสัยบ้าง กัตถะปฏิฆานุสโยอนุเสติทุกขายะเวทนายะ เอถะปฏิฆานุสโยอนุเสติ นะ แปลว่าในทุกขเวทนาในเวทนานี้ปฏิฆานุสัยย่อมนอนตาม นะ ก่อนอื่นอยากจะถามเกี่ยวกับศัพท์ซะก่อนนะครับโดยที่ว่าท่านจะมีไหวพริบในเรื่องนี้อยู่บ้างหรือไม่ นะ ในเกี่ยวกับกามราคานุสัยท่านบอกว่ากามธาตุยาทวีสุเวทนาสุ แปลว่าเวทนาสองอย่างในกามธาตุ แต่เกี่ยวกับปฏิฆานุสัย ไม่มีคำว่ากามธาตุยาในกามธาตุ นะขึ้นอย่างนี้เลยว่าทุกขายะเวทนายะ ในทุกขเวทนา ในที่นี้ปฏิฆานุสัยย่อมนอนตามทำไมไม่มีคำว่าในกามธาตุ การนี้คุณชนะสอน ฟังเกิดความสว่าง ตอบได้ทันทีเชื่อแน่ นะ ทำไมครับ อะไรครับ คุณวิสุทธิ์ช่วยขยายดีโคสกะ <laughs> ฮะ นะเห็นไหม บอกแล้วว่าจะต้องตอบได้ นะครับ คือว่าเวทนาสองอย่างข้างต้นสุขเวทนาทุกขเวทนานั้น นะ ที่ ไม่ใช่กามธาตุก็มี นะครับ นะรูปาวจร นะครับ สุขเวทนาที่เป็นรูปาวจรมีไหม มีเห็นไหมครับ นั่นกามธาตุที่ไหนมันรูปธาตุ นะ อุเบกขาที่เวทนาที่เป็น รูปาวจรมีไหม มี นะที่ประกอบกับปัญจมฌานฌานสุดท้ายอุเบกขาเวทนานั่นรูปาวจร นะครับกามธาตุที่ไหนก็รูปธาตุอีกเหมือนกัน นะ และสุขเวทนา นะ ที่เป็นอรูปาวจรมีไหม <laughs> นะครับมีไหม ไม่มีไหวทัน <laughs> นะ พวกอรูปาวจรนะเป็นพวก อรูปนะครับเวทนามีแต่อุเบกขาก้าวล่วงโสมนัสไปได้หมดแล้ว นะครับ อุเบกขาเวทนาที่เป็นอรูปาวจรก็มีนั่นกามธาตุที่ไหนล่ะอรูปธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นพูดรวมกันว่ามหคตะนะรูปาวจรอรูปาวจรนะครับ เวทนาสองอย่างคือสุข อุเบกขาที่เป็นมหคตะก็มี นะยิ่งไปกว่านั้นที่เป็นโลกุตระก็มีที่เคยร่วมกับโลกุตระจิตนะครับ ก็เรียกว่าโลกุตระธาตุไปนะ ไม่มีทุกขเวทนาเลยทุกขเวทนาเป็นกามธาตุอย่างเดียวนับเนื่องในกามธาตุอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องต่อคำว่ากามธาตุยา เข้ามาให้เยินเยอะนะครับพูดแต่ว่าทุกขายะเวทนายะเอตปฏิฆานุสโยอนุเสติ ในทุกขเวทนา ใน เวทนานี้ปฏิฆานุสัยย่อมนอนตามแค่นี้นะครับก็สำเร็จประโยชน์แล้วนะครับ นะ เมื่อตะกี้ยกตัวอย่างอิริยาบถนะครับซึ่งเกี่ยวกับอารมณ์อยากจะถามว่าถ้าเกี่ยวกับความเป็นธรรมที่เกิดร่วมกัน นะปฏิฆานุสัยเนี่ยนะครับ นะ เกิดในจิตอะไร ซึ่งเป็นจิตที่มีทุกขเวทนา ปฏิฆานุสัยนะครับ กิเลสตัวนี้ นะ เกิด ร่วมกันกับ จิตดวงไหน โทสะมูลจิตสองดวง อย่าไปพูดถึงทุกกายวิญญาณก็นะ นั่นเป็นวิบากไม่มีกิเลส นะครับ เกิดร่วมในโทสะมูลจิตสองดวง นะโทสะมูลจิตสองดวงนี้มีเวทนาเป็นทุกขเวทนา นะ ถ้า จะพูดอีกชื่อหนึ่งก็คือโทมนัสเวทนา นะครับเกิดร่วม กับทุกขเวทนาอันนี้นะครับโดยความเป็นธรรมเกิดร่วมกันปฏิฆานุสัย แต่ถ้าหากว่าโดยการกระทำให้เป็นอารมณ์ล่ะครับ นะ โอ้เยอะแยะมากมาย พูดอย่างนี้ก็แล้วกันว่า นะ ย่อมนอนตามใน อิทอนิฏฐารมณ์ นะครับอนิฏฐารมณ์ รูปที่ไม่สวยเสียงที่ไม่เพราะเป็นต้นนะครับ รวมก็มาด้วยคำว่าอนิฏฐารมณ์นะครับ แต่ท่านพูดเป็นยังโลเกอัปปิยรูปังอสาตรูปังเป็นต้น สภาวะที่ไม่น่ารักสภาวะที่ไม่น่ายินดีอันใดในโลก ปฏิฆามุนุสัยเมื่อจะนอนตามก็ย่อมนอนตามใน สภาวะที่ไม่น่ารักไม่น่ายินดีนี้ นะครับนั่นก็คืออนิฏฐารมณ์นั่นเองนะครับโดยการกระทำให้เป็นอารมณ์นะ <coughs> ถ้า เกี่ยวกับ นอนตามโดยความเป็นธรรมที่เกิดร่วมกันนะอะไรที่นับเนื่องกับธรรมที่เกิดร่วมกันเกี่ยวข้องกันอยู่ในฐานะเป็นที่ตั้งที่อาศัย นะก็พลอยเป็นที่นอนตามของปฏิฆานุสัยไปด้วย ก็ในอิริยาบถนั่นแหละ นะความปวดความเมื่อยที่เกิดขึ้นเป็นเวทนาอะไร เป็นทุกขเวทนาเห็นไหมครับทุกขเวทนาเป็นอนิฏฐารมณ์อย่างเดียว นะเพราะฉะนั้น พอเกิดความปวดเมื่อยขึ้นในอิริยาบถที่ทรงอยู่สัตว์จะไม่ชอบอิริยาบถนั้นทันที นะนอกจากจะ ไม่ชอบทุกขเวทนานั้นแล้วยังไม่ชอบอิริยาบถอันเป็นที่ตั้งของ ทุกขเวทนานั้นด้วยเพราะเป็นของที่เนื่องกันนะครับ นะเกิดปฏิฆานุสัยเกิดความไม่ยินดีขึ้น นะครับผลักดันให้เกิดกามราคานุสัยในอิริยาบถใหม่ที่มันมีสุขนะครับเป็นอย่างนี้ โดยเหตุนี้ถ้าหากว่าเราจะละกามราคานุสัยรวมทั้งปฏิฆานุสัยนี้นะ เราจะละโดยการเจริญสติปัฏฐานหมวดอิริยาบถนั้นก็ได้ นะครับ นะ <coughs> แล้วก็อนุสัยอย่างอื่นไม่ต้อง พูดถึงนะครับ เนื่องถึงกันนะ ขึ้นชื่อว่าละกามราคานุสัยได้แต่ละอวิชชานุสัยไม่ได้อย่างนี้ไม่มี นะครับ อวิชชานุสัยความไม่รู้ต้องเป็นมีส่วนละก่อน เพราะเวลาที่เราจะละอนุสัยใดก็ตาม ท่านบอกว่าปัญญาเป็นปฏิปักษ์ต่ออนุสัยไม่ใช่เหรอ ศีลเป็นปฏิปักษ์ต่อวิติกมะ สมาธิเป็นปฏิปักษ์ต่อปริยุทธานะ ปัญญาเป็นปฏิปักษ์ต่ออนุสัย นะครับ เราก็ต้องเจริญปัญญา นะปัญญานั้นละโมหะ โมหะเป็นอะไรเป็นอวิชชานุสัย นะครับ พอโมหะหมดไปนะครับก็ไม่มีอะไรจะปิดบังความจริง นะครับ พอไม่มีอะไรจะปิดบังความจริงแล้วเราก็ไม่เห็นความน่าปรารถนาในธรรมอันเป็นที่ตั้ง แห่งสุขเวทนาไม่นะ แล้วก็หมดความ ขุ่นเคืองในธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา นะครับทั้งโลภะทั้งโทสะที่เรียกว่ากามราคานุสัยปฏิฆานุสัยก็จะถูกถอนออกไป นะครับ โดยเหตุนี้ในการใช้อิริยาบถเขาจึงต้อง ให้รู้ ประโยชน์ของการเปลี่ยน นะว่า ประโยชน์ของการใช้อิริยาบถว่านั่งทำไมยืนทำไมเดินทำไมนอนทำไม นะฮะ นะครับ การรู้ประโยชน์ นะครับ กำจัดอะไร ก็กำจัดความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชา นะ พอรู้ว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์ บรรเทาทุกข์คลายทุกข์แล้วจะยินดีในการเปลี่ยนไหม ในการยืนการเดินการนั่งการนอนก็จะไม่ยินดี ไอ้ที่ไม่ยินดีนั่นคืออะไร ก็คือกามราคานุสัยถูก นะถูกสกัดถูกกั้นนะยังไม่ทันละก็เถอะแต่ก็ต้องมีการกั้นการกำจัดกันก่อนหรือจะพูด ไปก่อนวันละก็ได้ แล้วก็จะเกิดความขุ่นเคืองในอิริยาบถเก่าไหมเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นไม่มี นั่นคือมีการละปฏิฆานุสัย เพราะเหตุที่กำจัดอวิชชานุสัย ที่ไม่รู้ ประโยชน์ของการใช้อิริยาบถตามความเป็นจริงนั่นเอง นะครับอาจจะถามอะไรแล้ว เดี๋ยวก่อนตอนนั้นยังไม่ตอนนี้ยังไม่ละทิฏฐานุสัย นะทิฏฐานุสัยก็ตอนออกเดินไปแล้ว น่านั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ทิฏฐิมันจะเข้าไอ้ตอนนั้น นะครับว่าเรานั่ง เรายืนเราเดินเรานอน นะตอนนั้นแหละเป็นโอกาสที่จะต้องกำจัดทิฏฐานุสัย ที่เห็นผิดว่าเรานั่งเรายืนเราเดินเรานอน อนุสัยที่ เดี๋ยวจะค่อยถึงทิฏฐิเองนะ ตอนนี้พูดถึงปฏิฆานุสัยอนุวิชชานุสัยมาร่วมวันเนื่องโดยมุอวิชชา ครับ กามราคานุสัย ครับ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวกายกับวาจา ได้สิครับได้ทั้ง นะ คือว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นวีติกมะนะครับมันเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวกายวาจาอย่างเดียว นะแต่ว่าถ้าเป็นปริยุทธานะหรือว่า อนุสัยนะเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวกายวาจาก็ได้ไม่เป็นก็ได้ ความเป็นปริยุทธานะขึ้นอยู่กับ ไอ้ที่กลุ่มลุม ความเป็นอนุสัยขึ้นอยู่กับติดตามไปไม่ลดละ นะเชี่ยวอย่างกับกระแสน้ำอย่างนั้นนะแต่อาจารย์สำรวมถามอย่างนั้นดีนะครับ เพราะบางคนฟังแล้วจะงนสนเท่ นะ เกี่ยวกับว่า ถ้าหากว่าพระอรหันต์ท่านไม่ละวิติกรรมกิเลสไม่ได้แล้วท่านทำยังไง เพราะถ้าคือขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายวาจามันต้องอาศัยวิติกรรมะเรียนมาอย่างนั้น พอเป็นพระอรหันต์ นะนั่งตัวแข็งดก ไม่ขยับเขยื้อน เพราะว่าไอ้กิเลสที่เป็นเหตุให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายวาจาท่านละได้แล้วมันจะกลายเป็นอย่างนั้นไปนะ กุศลของเรานะครับ เวลานี้เราเจริญกุศลกุศลจิตก็เป็นเหตุให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายวาจาได้ นะ อย่างเรียน ฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับก็เปล่งวาจาไต่ถามนั่นก็เคลื่อนไหววาจาไงนะครับด้วยจิตที่เป็นกุศลแท้ๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขยียด อ๋อ อนุสัยเดวิติกมาดีคุณวิสุทธ์เอาไงดี แค่บิดขี้เกียจ นะเป็นอะไร วิติกมะอะไรครับ คือว่า นะ อนุสัยลึกกว่านั้น นะครับถ้าวิติกมะไอ้ปริยตานะก็ไม่เห็นว่าจะกลุ่มลุมอะไร พอเกิดมาก็เหยียดเลยรู้อยู่ว่าถ้าจะเหยียดแล้วมันสบายแล้วทำไปตามที่ประสงค์ นะครับก็น่าจะวิติกมะอย่างคุณวิสุทธ์ว่า ครับ พอดีท่านบอกพอดีเลยกิริยาที่ไม่สำรวมอย่างนี้ไม่มีแก่พระสกทาคามี เพราะพระสกทาคามีละวีติกมะกิเลสได้ นะครับ พระโสดาบันก็ละได้เฉพาะไอ้ที่เป็นเหตุให้ไปอบายที่ส่วนที่ นะทำให้ไป สนับสนุนให้ผิดศีล นั่นท่านละได้แต่ว่าส่วนที่ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบายท่านยังละไม่ได้ นะ พระสกทาคามีละได้ ทีนี้ก็มีข้อถกเถียง ละได้ยังไง นะเพราะปรากฏว่าพระสกทาคามี ที่อะไร ที่มีลูก นะครับก็มีอยู่ มีลูก มันก็เรื่องของวีติกมะ ต้องแสดงออกมาทางกายทางวาจา สบสายตากันเมียท้องได้ยังไงว่างั้นนะครับ <coughs> ต้องมาวีติกมะก็มีคำแก้อย่างสวยงามในคัมภีร์ ว่าคนที่สั่งสมกุศลมูลมาถึงขนาดนั้น แค่มีจิตกำหนัดอยู่และเอามือไปแตะ สะดือ ภรรยาตอนนั้นเขาก็ท้องได้ แต่คนสมัยนี้จะไม่เชื่อบ้างผมก็เห็นใจก่อนนะเห็นใจจริงๆนะ เอามือไปแตะสะดือก็ท้องได้ นะครับ ถ้าไม่อธิบายกันให้ดีแล้วผู้หญิงเขาก็กลัวกันเป็นแถวไม่กล้าขึ้นรถเมล์นะครับเดี๋ยวใครอันนี้เอาไพร่เอามือไพร่มาโดนสะดือแล้วก็ยุ่ง